ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Blox Fruits กันนะครับ ก็ โอเค เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็เป็น Blox Fruits ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อี พี ที่สองอาจจะมาช้าหน่อยกันนะครับ เพราะว่าผมก็ติดเรียนอยู่เนาะใช่นะครับ ก็ ถ้าคลิปมาช้าขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับ อี พี ที่สามตอนนี้ผมก็ทำการลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือก็ตัดเดียวนะครับ แล้วก็ทำโปรไฟล์นิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนที่ใครที่อยากจะดูนะครับไปดูที่ไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อินเทอร์เน็ตนะครับแต่ไม่ลืมนั่นแหละเดี๋ยวก็ลืมลืมมาหลายครั้งแล้วล่ะ ผมจะทิ้ง เอ่อทิ้งชื่ออีโมมาให้กันนะครับเป็นอีโมมาให้กัน แล้วก็เดี๋ยวจะผมจะทิ้ง ชื่อแล้วก็สามารถกดติดตามและไปดูได้ผมได้นะครับในเอ่อประมาณเอ่อเสาร์อาทิตย์นะผมจะเล่นลงเอ่อ อาร์ วี นะครับ แล้วก็ Free Fire นะครับ แล้วก็ Roblox เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่า ผมจะไป live stream ฟาร์มด้วยนะครับ ว่าผมจะได้ฟาร์มจริงๆนะครับเนาะ โอเคนะผมจะฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ น่าครับ น้ำแข็งนะครับผมเล่นการเปลี่ยนผลน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ทำไมผมว่าเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมไฟเนี่ยผมว่าโฉนนี้มากกว่านะเดี๋ยวอาจจะแบบว่าใช้ผลนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำเป็น awake เลยนะครับ ซึ่งผมทำการปิดการแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าคนรำคาญนะครับรำคาญมากเลยนะ ซึ่งผมก็ปิดประมาณประมาณ สามวันแล้วยังยังไม่เปิดเลยเนี่ย จริงๆนะเพราะที่ผมก็จะไปอ่า สุ่มบริษัทสักหน่อยนะครับ เอ่อผมจะอ่ากำลังออมตังดาบดาบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะไม่รู้ว่าจะจะได้หรือเปล่า ก็ ถ้าได้นะครับก็ นั่นแหละครับจะได้ฟาร์มง่ายขึ้นขึ้นเนาะเอาห้าดาบผมก็อัพไปเยอะอยู่นะครับเนาะ ผมก็ไปกับการสุ่มผลนะครับ เออ นี่ <coughs> นะครับ สุ่มผลนะครับ โอเคนะถึงเรียบร้อยแล้วครับที่สุ่มผลนะครับผมก็สุ่มแบบ ปั๊บ โอ้ นะครับ เฟรมเฟรมกันเหรอครับว่าผมไปอะไรกับผลไฟเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะผมเป็นผลไฟอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ทิ้งไว้นี่นะครับ ทำการรับ quest นิดหน่อยนะซึ่งผมก็เห็นผลพระอะไรเต็มเลยนะผมก็ ไม่รอช้านะครับ ผมก็การ save ไปเลยนะผมไม่เรียก save นะ เพราะว่าผมกลัวตายเนาะซึ่งผมจะมาใหม่อีกรอบนึงนะผมรับ quest มานะครับเพราะว่าผมจะอ่า ซื้ออะไรสักอย่างนึงผมจะไปได้ <laughs> เอ่อ อ่าใช่ครับซื้อฮาคินะครับ อ๋อ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ทำการไปหาบอสลิงนะ ทำการพิมพ์นะครับ ซึ่งผมก็มีคนถามว่ามีทำไหมผมก็มีนะครับ มีคนมาให้นะ ซึ่งอยากได้ไหมผมก็ไม่ใครอยากได้นะครับเพราะผมก็มีแล้วนะครับเนาะ ผมก็ไม่อยากได้ นะครับ ผมการพูดไปนะครับว่าผมก็ ผมขี้เกียจพูดนะ อืม ซึ่งผมก็มีห้า Robux นะเขาบอกห้า Robux ก็ไม่รู้ผมนะ ผมก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับป้างนะครับ โอ้หายเลยทันทีนะครับไม่เป็นไรนะ อืมนะผมจะตัดไปช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้ผมก็มาทำการถึงถึงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไปซื้อฮาคินั่นเองนะครับ อืมฮาคินะครับผมเป็นการซื้อนะครับ ปั้มราคาเข้าไปนะ โอ้โหผมก็ได้มาแล้วนะครับฮาคินะครับผมการ ฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็มาที่เกาะเทเลซานะครับผมการฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม ฟาร์มมังจรที่แบบว่าผมก็ไม่ค่อยชอบนะฟาร์มแบบเนี้ยคือผมก็ผมก็เบื่อเหมือนกันแหละเพราะว่าเบื่อกันนะเพราะว่า มันแบบว่า โลกเก่า คนเข้าใจใช่ไหมว่าโลกเก่ามันก็แค่ ฟาร์ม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 เก็บเวลหาของ แค่นั้นแหละครับ นี่อยู่โลกหนึ่งนะโลกสองก็เริ่มเริ่มทำนู่นทำนี่อีโววงอีโวเข่านะครับเนาะ ประมาณนั้นแหละครับการอัพค่าดาบ นั่นดิค่าบล็อกฟุตนะไอ้ค่าฟุตนี่เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ใช้ดาบนะครับเพราะว่าค่าของเอ่อ ปีศาจเนี่ยมันตีแรงนะครับตอนนี้ก็ตีแรงมากเลยนะครับประมาณ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้านะครับก็หกสิบนี่แหละนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงเวลเก้าสิบเลยแล้วกันนะครับเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ ผมเลือกอัดคลิปนะครับใช่ครับผมเลือกอัดคลิปนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับก็ตอนนี้ผมก็เวลหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสองนะครับโอ้โหแปดร้อยเก้าหกพัน โอเคนะครับหนึ่งก็มีปีกนะครับแล้วก็สามดาบนะครับไซเคิลสกายนะครับโอ้โห ครับก็ตอนนี้นะผมก็จะไปฟาร์มอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเค ฟาร์มแล้วกันนะ คือตอนนี้ผมก็คือผมฟาร์มประมาณหลายเอ่อหลายชั่วโมงแล้วนะคือผมไม่ใช้คูณสองนะมันก็นานเลยนะ เอ่อเดี๋ยวผมจะเก็บกระดูกเอาไว้เยอะนะครับจะเก็บไปสุ่มที่โลก สามนะครับเนาะ อาจจะสุ่มก็ได้อาจจะไม่สุ่มก็ได้เพราะว่าผมก็ต้องใช้นะครับก็ตอนนี้ผมก็หันมาเล่น สายพลก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็สายดาบเนี่ยผมไม่เล่นนะครับเพราะว่า คือเพราะว่ามันจะแรงนะเมื่อก่อนมันแรงนะตอนนี้ก็ไม่แรงแล้วนะตอนนี้ ก็ ประมาณนั้นนะครับคือผมอัพมาแปดสิบหกมันก็ตีประมาณหกสิบนะประมาณนั้นแหละผมก็เลยแบบ อัพค่าดาบ ก็เอาค่าดาบสุดนะสำหรับผมนะฮะก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะครับ ถึงว่าแรงนะครับถึงว่าแรงพอสมควรนะตอนนี้ก็ได้มีถึงว่าร้อยหนึ่งนะตอนนี้ผมอัพนะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับฟาร์มครับฟาร์มกดกดกดไปกดไปกดไปนะครับผมก็อัดอัพนี่มั่งนะครับว่าผมใช้ในการเดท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 ฟาร์มนะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นเดทนะพลังชีวิตผมไม่สนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ฟาร์มนะครับ <laughs> ฟาร์ม ไม่มีอะไรครับฟาร์มอยู่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับก็มีเสียงมีเคสคัดนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าข้างนอกผมเนี่ยนอกบอร์ดผมเนี่ยผมเขาเขาเอ่อกินเอ่อสังสรรค์กันนะครับเนาะ ประมาณนั้นแหละ ผมก็การฟาร์มอีกนิดนึงโอเคนะครับ ซึ่งมาดูเกาะนะครับนี่ถึงแล้วท่านผู้ชมนี่ครับผมก็ถึงแล้ว การฟาร์มฟาร์มปั๊บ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 ลากกันนะซึ่งก็เป็นเทคนิคที่สายโลกีต้องทำอยู่แล้วนะครับ ครับแล้วก็บอก ประมาณนั้นแหละ นะครับเนาะ ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เหมือนฟาร์มมันเดินนะครับฟาร์มฟาร์มไปอย่างเงี้ย วันนั้นนะครับ ก็สำหรับผมก็ฟาร์มนานไหมนะครับก็นานอยู่นะเพราะว่าผมต้องลงคลิปหนึ่งวันหนึ่งลงคลิปหนึ่งวันหนึ่งโอเคสามวันครบปุ๊บแล้วก็มาลงคลิปอีกนะครับก็ต้องขี้เกียจอีกนะว่า ซึ่ง งานเอ่อที่โรงเรียนก็เยอะเหมือนกันนะครับก็วันนี้ก็ทำกระทงนะครับเนาะ มาให้พระนั่นเองนะครับก็เลยแบบว่า ไม่มีเวลาแหละนะแต่ว่าก็มีเวลาตอนเย็นนี่ทำการอัดคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวว่าตัดต่อที่บ้านนะครับ ก็ ดีนะครับผมไม่ได้เรียนนะครับก็วันนี้ผมไม่ได้เรียนทั้งวันนะครับ ประมาณ สองวันนะมั้งสามวันแล้วผมไม่ได้เรียนนะครับก็เลยอัดคลิปรอแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัดตัดต่อต่อแล้วเพราะว่า นะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าทำไมผมลงคลิปช้านะครับ ก็มันก็ตีเยตินะครับตีเยติทำได้สเต็ปสเต็ปแบบว่ามือใหม่ทำไม่ได้นะครับก็ทำได้แหละแต่ว่า มันแสดงว่าโยกหลบซิกซ้ายซิกขวาครับประมาณนั้นนะครับเนาะดูดิอืมสเต็ปครับแล้วก็การตีร้อนครับ แล้วก็การฟาร์มนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนะฮะก็ นั่นนะครับ การที่ผมก็ไปทำการสุ่มผลนะครับนะครับ นะครับนะครับเออนะครับนะคะเอ้ยไม่นะ โอเคนะครับก็สุ่มผลในรอบนึงนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับผมทำการเจอคนโหดนะคะก็ นั่นนะครับใต้น้ำโอ้เราเราตกน้ำนะครับแล้วก็ ทำการฆ่าเขานะครับไม่ใช่นะครับเขาฆ่าเรานะครับทำการ วิ่งไปนะครับซึ่งผมก็อยากได้ผลละอยากได้เผาเลยเนาะ ผมอยากได้เผามีมากกว่านะเพราะว่าเผามีผมชอบไปฟาร์มนะครับแล้วก็ ไปเล่นกับพระนี่เนาะรหัสหลักผมเป็นพระเดียวนะครับเนาะ ก็รหัสนั้นนะครับอาจจะมาอ่ารีวิวพวกของใหม่ๆนะครับว่ารหัสที่จะอาจจะไม่ เร็วอะไรขนาดนั้นนะว่า มันยังเริ่มต้นครับนะ ก็แค่นี้ผมว่าน่าจะยังอ่าไม่ใช่ดิอันนั้นน่าจะยังไม่เสร็จนะว่าอีกน่าเหลือประมาณ อาทิตย์หนึ่งมั้งนะครับมันก็อามันก็ไม่กี่อาทิตย์นี้นะครับก็ น่าจะอัปเดตแล้วเนาะประมาณนั้นเลยครับว่า วันกับไอ้ที่นู่นกับที่นี่มันไม่ตรงกันนะเนาะอืม ใช่ครับ คุณคาดไม่ผิดนะครับ ผมก็ได้ผลไฟนะครับ <laughs> ผลไฟนะครับ อืมได้อีกแล้วนะครับ ก็ยังชอบเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผลไฟนะครับ ก็เป็นการ รีตัว นะครับจะรีตัวละ นี่ชื่อโชว์สกิลสกิล ชึบชึบนะครับแล้วก็ ครับขอบคุณมากครับครับ ซึ่งเขาก็ใช้ผลนั่นอยู่นะแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผลไฟก็ให้เขาไปเถอะนะครับ ว่าเราเป็นคนดีแล้วนะครับเราไม่ทำอะไรก่อนนะแล้วก็การ reset ตัวนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ฟาร์มนะครับฟาร์มชิเรล <laughs> โอเคนะครับการฟาร์มรอบนึงนะครับปั๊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 บฟาร์มครับ ที่ลืมแล้วครับว่าผมถ้าฟาร์มข้างบนตรงนั้นผมว่ามันนานอยู่นะสำหรับผมนะเมื่อก่อนนะครับว่าเอ๊ะมัน มันเร็วจังเลยให้มันช้าจังเลย อันนี้ผมก็ฟาร์มตรงนี้กันนะว่ามัน ทั้งหมดห้าตัวนะมันก็ฟาร์มง่ายนะครับเนาะ เพราะนั้นแล้วครับแต่ผมก็ <laughs> เสียงผมไม่ค่อยมีนะครับขอไปด้วยนะเพราะว่ามันก็พูดไปเยอะนะครับเนาะ เพราะผมต้องมาเอ่ออัดคลิปนะครับแล้วก็เอ่อ พูดนะครับซึ่งถ้าพูดในคลิปเนี่ยมันก็จะดีนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้พูดในคลิปนะว่า คนมันเยอะนะครับก็ประมาณนั้นนะครับว่าผมไม่ได้แบบว่าห้องส่วนตัวกันขนาดนั้นเนาะ ถ้าส่วนตัวเดียวผมจะจะว่าอัดคลิปแบบว่าไม่ต้องเอ่อใส่เสียงแล้วนะครับเนาะ วันนั้น นะครับ <coughs> แล้วก็ประการตีเยติอีกรอบหนึ่งนะครับอ่า สเต็ปเดิมนะครับก็คือห้าเยติเข้ามาใกล้นะ skill สองคือ น้ำแข็งนะครับกระเด็นไปเลยนะครับว่ามันดีมากสำหรับผมนะฮะแล้วก็ ตีนะสเต็ปเดิมนะสเต็ปเดิมซึบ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 ชับนะครับประมาณนั้นแหละ นะครับแล้วก็ร้องไห้ไงนะครับแล้วก็เป็นการ skill ไปเลยนะครับปั๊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 บเข้าใกล้มานะครับปั๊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 บ มันเข้ามาปุ๊บโอเค skill น้ำแข็งต่อแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแช่แข็งนะครับเพราะว่ามันก็แข่งกันนะผมก็แข่งกันนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยไปเออไปรูนะโอเคหยุดพูดหยุดพูดนะฮะ กรรมการฟาร์มนะครับปั๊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 บโอเคนะครับผมการ ฟาร์ม จบแล้วนะครับก็ ต่อไปนะครับเป็นเอ่อสิ่งที่เรียกว่าฟาร์ม นะครับก็มาแล้วครับซึ่งจะถึงช่วงที่แบบว่าเซอร์ไพรส์สุดแล้วนะครับเนาะ ใกล้ถึงละใกล้ถึงละนิดเดียวนะครับผู้ชม อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวนะ ไม่ใช่หนึ่งสองสามโอเค อ่ะยังยังยังนะครับก็ ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe กันด้วยนะครับก็ไปกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจคลิปหน้าไปละ